จากคลิป EP 1 และ EP 2 นะครับ ก็มีคอมเมนต์บอกว่าพี่ลองใช้ประตู 4 ประตูห้องน้ำเนี่ยมันสามารถบินได้นะ ไอประตูรูปหัวใจน่ะ รวมถึงมีคอมเมนต์ที่ท้าพี่ไปถึง 20,000 ด้วยประตูนี่ โอ้โห 20,000 เลยนะ ไกลมากเลย ก็ถ้าไปถึงนี่ก็เก่งมากนะครับ <laughs> ดูเสื้อพี่ดูเสื้อพี่ I watch you sleep at night นะครับ พี่เฝ้าดูน้องหลับอยู่ทุกคืนเลยนะ <laughs> น่ากลัวจะจัดเลย แต่ก็ไม่รู้จะไปถึง 20,000 ตามที่น้องท้าพี่หรือเปล่าเนาะแต่เอาเป็นว่าพี่จะไปให้ไกลที่สุดแล้วกันนะครับ ในระหว่างทางที่จะไปถึง 20,000 ตามที่น้องท้าพี่จะเจออะไรบ้างก็ไปรับชมกันด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับ พี่ขอฝากร้านให้เติม Robux แบบปลอดภัย 100%ด้วยนะครับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น โอ้ ภาพมันสวยขึ้นปะเนี่ย รู้สึกว่าครั้งก่อนมันไม่ได้สวยขนาดนี้เนาะ ในรอบนี้พี่ฝึกใช้มือมาเลยเว้ย พี่ได้ฝึกใช้อุ้งมือของพี่ในการเปิดปิดประตูมาอย่างช่ำชองแล้วเว้ย ใน EP แล้วนะครับ มีคนแนะนำบอกพี่ด้วยว่าเออพี่ใช้รถตู้เนี่ยใช้ล้อใหญ่จะดีกว่านะ ซึ่งล้อใหญ่มันอยู่ตรงนี้เว้ย ครั้งก่อนนะพี่ไม่ได้เดินมาดูนะ ก็เลยไม่เห็นนะครับ ไปเรากลับไปดูกับประตูโดเรมอนไม่สิ เรียกว่าประตูห้องน้ำรูปหัวใจเนาะ <laughs> ที่ใช้ในการบินนะครับ โอ้ นี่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 พี่จำได้ว่าให้ทำอย่างนี้เว้ยอู้สุดยอด สูงขนาดนี้แบบปลอดภัย 100%แน่นอนนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าจะตายเลย เอ๊ะ มันลงยังไงวะ ลองกดวางดิ โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอเค ลงไปเลยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นเหมือนกันปะไอกระดานมันหายไปในดิน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> งี้ก็ชิบหายดิ อ้าว แล้วเราก็ไม่มีกระดานใช้เนี่ยนะ เอ๊ะแปลว่าถ้าสมมติเวลาพี่บินแล้วพี่เผลอปล่อยเนี่ย แล้วมันหายไปในดินก็ต้องเริ่มใหม่ดิ เราสามารถเอาอันนี้ไปใช้ได้เปล่าวะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สงสัยต้องเริ่มใหม่มั้งเนี่ย โอเค เริ่มใหม่แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันหายไปแล้วอะโอเค ก็มาเริ่มกันใหม่นะครับ โอ้ ต้องระวังนะเนี่ย ต้องระวังในการบินมากเลยอะเราสามารถเอาขนมปังมาวางไว้ได้ไหมวางแล้วก็บินไปพร้อมกับกระดานอาหารฉุกเฉินอะไรเงี้ย กด Z เดี๋ยวถ้าหยิบไม้ขึ้นมา โอเค ไม่ได้ไปเลยแล้วกัน ช่างหัวแม่ง <laughs> ยาวไป ยาวไป ความเร็วนี่ถือว่ากลางๆแล้วกันไม่ได้เร็วมากนะครับ ระหว่างทางนี่จะไปถึง 20,000 จริงเหรอวะ พี่รู้สึกว่ามันยากมากเลยนะ ถ้าสมมติลองกระโดดอย่างนี้อุ๊ยอันนี้ออกตัวเร็วกว่าเมื่อกี้นะเนี่ย หรือว่าต้องทำอย่างนี้วะ แต่มันก็ไม่เร็วเท่าขับรถอะ <laughs> น้องน้องให้พี่ไป 20,000 นี่เหมือนฆ่าพี่ทางอ้อมเลยนะ ระหว่างทางนะครับพี่น่าจะไม่แวะที่ไหนก่อนนะ เพราะว่าอาหารการกินเนี่ยมันไม่ได้หิวเร็วเนาะ สิ่งที่น่ากลัว เอ๊ะทำไมฟ้ามันเริ่มมืดๆวะ เดี๋ยวนะ พี่คิดไปเองหรือเปล่าว่าฟ้ามันมืดๆแบบนี้ พายุมันมีคนเตือนพี่ใน EP แล้วเลยว่า พายุเนี่ยมันสามารถผ่าเราตายได้ พายุงั้นเหรอ ไม่เป็นไรเว้ย เราอยู่ที่สูงเนี่ยฟ้าไม่ผ่าโดนแน่นอน ถ้าสมมติอยู่ตรงพื้นน่าจะโดนนะครับ โอ้โอ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยตกใจตกใจตกใจจริง <laughs> อันนี้ตกใจจริง แล้วคือพี่ใส่หูฟังเล่นเว้ยเสียงแม่งมันดังเกิน โอ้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 เสียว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 แต่ฟ้ามันไม่ได้ผ่าโดนง่ายปะเฮ้คิดสภาพเวลานี้มันยังมืดขนาดนี้ถ้าสมมติเป็นตอนคืนแบบโอ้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 ใจเย็นใจเย็นถ้าเป็นตอนกลางคืนแบบฟ้ามืดๆเนี่ยแล้วฝนตกมันจะมองเห็นทางปะมีแววครับมีแววที่จะมองไม่เห็นทางอ่ะจัดไปวู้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 ผ่าแรงเกินผ่าแรงเกินน่ากลัวน่ากลัวเก่งจริงก็ผ่าลงตัวดิแน่จริงมึงก็ผ่าลงมาผ่าลงมา <laughs> ปากเจ๋วจัดเลย <laughs> ปากเจ๋วปากเจ๋วเดี๋ยวผ่าลงมาจริงเริ่มใหม่อีกแม่งเลยโอ้เริ่มแล้วเริ่มสงบโอ้ยอุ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 ้ยชีวิตจริงช่วงนี้ก็ฟ้าผ่าบ่อยนะรู้สึกในระยะ 1,000 นะครับพี่ก็ได้เห็นบ้านอยู่หลังหนึ่งก็ตัดสินใจแวะมาหน่อยละกันเนาะจริงๆเนี่ยไม่ต้องแวะก็ได้นะเพราะรู้สึกว่าค่าความหิวเนี่ยมันยังเหลือเยอะอยู่นะครับโอ้ฝนหายแล้วด้วยโอ้ฝนหายเป็นใจอ้าวมีซอมบี้มีซอมบี้ จริงๆก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีอาหาร เรามาเสียเลือดเพื่อเก็บแอปเปิลกับกล้วยทำไมวะ <laughs> จริงๆพี่จะไปเลยก็ได้นะเพราะว่าค่าความหิวมันยังเหลือเยอะอยู่เลยแต่ก็หยิบไปสักอันหนึ่งแล้วกันโอ้เอามาละนี่พี่ว่าเราขึ้นบอร์ดแล้วไปต่อเลยดีกว่านะครับหยิบบอร์ดแล้วรีบไปวู้โอ้ไม่บินอ่ะไม่บินอีกแล้ว โอ้ใช้ยากจังอ่ะเดี๋ยวตั้งหลักใหม่ก่อนตั้งหลักใหม่ก่อนนะจ๊ะหันหน้าหันหน้าโอเคโอเคยิงยาวพี่ว่าจะยิงยาวแล้วนะครับไม่แวะที่ไหนเลยโอ้ทางขวาไม่โบสถ์ไม่เอาเราจะรีบไปนะครับเพราะดูทรงแล้วตอนเช้ายังโอเคตอนคืนน่าจะเดินทางยากนะครับผมเอ๊ะพี่เห็นปั๊มน้ำมันว่ะพี่ขอแวะปั๊มน้ำมันสักนิดนึงแล้วกันพี่อยากลองอะไรหน่อยเว้ยครั้งก่อนเนี่ยเราได้ใช้ระเบิดแบบกระโปงมาก <laughs> ใน EP ที่แล้วเนี่ยถ้าใครจำได้คือพี่วางระเบิดแล้วก็ไม่โดนสักตัวนะครับมาตานี้ขอแก้มือหน่อยโอ้มีอาหารด้วยอ่ะอยากได้ปืนไม่มีปืนว่ะ มีไดนาไมต์ไดนาไมต์โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว จริงๆเก็บหยิบแอปเปิลแล้วไปเลยก็ได้นะไม่ต้องบวกแต่ว่า อยากจะลองใช้ระเบิดเหลือเกินนี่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 โอ้ยมันไล่อ่ะมันไล่อ่ะมันไล่มันไล่หยิบยากหยิบยากจะตายวะเนี่ยโอ้แต่เลือดเหลือเต็ม โอ้ช่างแม่งไปเลยดีกว่า <laughs> อ่ะยิงยาวยิงยาวยิงยาวเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวกลางคืนแล้วเราจะลำบากนะครับโอ้ฟ้าเริ่มมืดแล้วทางขวามีบ้านโอ้แวะบ้านหน่อยละกันนะครับ เอ้ยบ้านชั้น2นี่บ้านมี2ชั้นอย่างนี้ก็ดีดิเพราะว่าเราเข้าไปหยิบอาหารได้สบายๆเนาะโอ้บอดใจเย็นใจเย็น <laughs> อ่ะเปิดประตูขึ้นมาประตูอะไรวะไม่ใช่หน้าต่างเหรอวิ มีอาหารมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมอยากได้ปืนอยากได้ปืน ไม่มีปืนเว้ยเอ๊ะเท่าที่ดูก็ไม่มีอะไรเนาะก็เดี๋ยวลองลงไปดูข้างล่างดีกว่า อ่ะออกยากจัง ข้างล่างข้างล่างไหนดูสิ มันน่าจะต้องมีซอมบี้นี่ไงอ่ะ mutant mutant ไม่ใช่ซอมบี้ ต้องเรียกว่า mutant แต่เวลาโดนฆ่าตายมันขึ้นว่าซอมบี้นะเว้ย เปิด door เห็นปืนและเห็นปืนวู้ มีซอมบี้เอ้ยมี mutant 2ตัวข้างหลังอีก1ตัวใช่ไหม ต้องรอแล้วรู้สึกว่ามันจะเดินตามเราอย่างนี้อ๋อโอเคโอเคโอเค พี่มีแผนละเดี๋ยวเราจะล่อมันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็อ่ะ ตัวนี้ไม่มีอะไร เดินเข้าบ้านไปหยิบปืนก่อนโอเคโอเคจริงๆเราไม่ต้องแวะบ้านก็ได้นะขยันแวะเหลือเกิน ยิงโดน ทำไมมันยิงยากจังวะ <laughs> มีเทคนิคการเล็งไหมแบบนั่งยิงหรืออะไรเงี้ยจะแม่นขึ้นโอ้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 เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตัว เหลืออีก2ตัวนะครับจริงๆเราฆ่าตัวนี้ตัวเดียวก็พอ ตาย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 อีกทีเดียวอีกทีเดียวเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ได้เว้ยไหนๆกระสุนก็เหลือแล้ว เราต้องไปเคลียร์ตัวที่อยู่ข้างหลังอีกหนึ่งตัวนะครับมาเลยมาขอเจาะหน่อย <laughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยเอ้ย ยิงยากจังอะ นั่งยิงนั่งยิงนั่งยิงโอเคไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรจริงๆเนี่ยไม่ต้องแวะก็ได้ รู้สึกว่ามันเสียเวลาจัดๆเลย <laughs> ไปก็กินอาหารแล้วรีบไปดีกว่านะครับพี่สามารถเอาปืนขึ้นบอร์ดไปได้ปะถ้าบินปุ๊บโอ้ ชัดเจน หันกลับมาไม่เหลือปืนอ่ะช่างมันแล้วกันรีบไปดีกว่า ใกล้แล้วไม่รู้ว่านี่คือฝนหรือกลางคืนเนาะวันนี้พี่ขอสัก 10,000 ก็พอเว้ยเพราะว่ามัน 20,000 มันเป็นไปได้เหรอวะพี่เองก็เล่นไม่เก่งอะ แถมฟ้าเริ่มมืดแล้วซะด้วยโอ้ชิบหายแน่นอนโอ้ 4,900 แล้วฟ้าโคตรมืดเลยอะมืดมาก มันแทบจะมองไม่เห็นทางเลยเว้ยโอ้โห ไหนเดี๋ยว 5,000 ขอแวะหน่อยเดี๋ยวดูนะขวาล่างเห็นป่ะ achievement เพิ่งขึ้นพี่เนี่ยเล่นมาเพิ่งถึง 5,000 ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเว้ยแต่จำนวนตาที่พี่เล่นทั้งหมดนี่ครั้งนี้มันรู้สึกจะเป็นตาที่4ตาที่5นะถ้าจะไม่ผิดนะ มันดูเดินทางยากจังเลย <laughs> ไม่มีป้ายอะไรด้วยหรอ พี่เนี่ยไม่เคยมาถึงตรงนี้มาก่อนก็จะไม่รู้เส้นทางนะครับอ๋อคือถ้าเราเอารถมาเนี่ยมันจะเป็นสะพานให้เราขับรถข้ามใช่ไหม แล้วก็มีโอกาสที่เราจะตกงี้ปะ คือต่อให้มืดเว้ยแต่ก็ยังพอมองเห็นทางแบบลางๆอ่ะจริงๆพี่ว่าพี่ควรวางบอร์ดแล้วบินไปเลย <laughs> นี่มีสะพานมีสะพานเนี่ยเขาก็สร้างมาแล้ว เอาเป็นว่าขึ้นบอร์ดแล้วกันไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ถอยก่อนถอยตั้งหลักก่อน <laughs> เดี๋ยวบอร์ดร่วงเดี๋ยวบอร์ดร่วงถอยตั้งหลักก่อน ถ้าเป็นตอนเช้ายังโอเคไงตอนกลางคืนไม่อยากเสี่ยงว่ะ อ่ะเตรียมตัวอู้ยิงยาวยิงยาวอู้ถ้ามาแบบใช้รถเนี่ยมันน่าจะยากอยู่นะแต่เท่าที่สังเกต มันก็พอถ้าสมมติจัดรถตรงๆเนี่ยก็น่าจะข้ามได้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะผ่านตรงสะพานมาแล้วใช่ไหมหุ้ยมีรถไฟไหม้ด้วย อู้เท่จัง ตอนนี้พี่ขอยิงยาวเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยถ้าสมมติแวะข้างทางน่าจะลำบากด้วยอ่ะ ตอนนี้พี่ก็มาถึง 7,200 แล้วเย้ <laughs> ฟ้าเริ่มสว่างแล้วค่อยมีกำลังใจหน่อย คือฟ้ามืดมันเล่นยากมากเลยเว้ย พี่กลัวจะแบบตอน EP ที่แล้วจำได้ป่ะที่แบบพี่ขับรถตกแมปอะสว่างค่อยเดินทางง่ายหน่อย ไปต่อเลยแล้วกันระยะที่ 8,200 นะครับเราก็มาเห็นบ้านหลังนึงนะครับพี่เห็นแล้วว่าความหิวพี่เริ่มขยับแล้วเว้ยถึงเวลาหาของกินนะฮะหลังจากที่ยิงยาวมาอย่างยาวไกล เปิดดอขึ้นมา มีไดนาไมต์วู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 เอ้ยปิดปิดพี่ฝึกการใช้ระเบิดมาแล้วจากน้องสาวสุดที่รักของพี่นะครับพี่เห็นมันทำอย่างนี้จะบอกว่าฝึกก็ไม่ได้ด้วยแค่ดูมันทำแล้วก็ทำตาม <laughs> อ่ะมีขนมปังหนึ่งอันกินแล้วก็อิ่มเลยนะครับ สำรวจหรือไปต่อดีแต่ลองดูมีของอะไรไหม มี ไดนาไมต์นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเนาะจริงๆเราขึ้นบอร์ดก็ไม่ต้องพกอะไรก็ได้นะครับแต่พี่อยากรู้วิธีในการที่เอาของไปติดบอร์ดว่ะ พี่รู้สึกเอาไปแค่บอร์ดแล้วมันเหงาเหลือเกิน เราไปกด Z วางไว้ก็ไม่ได้ปะ อ่ะทำแต่รู้สึกว่าตอนทำกับปืนมันก็เป็นเงี้ยแล้วพอขยับบอร์ดปุ๊บ หลุดจริงด้วยช่างแม่งเลยแล้วกันเอ๊ะแต่คาใจว่ะลองใหม่ดิมันทำได้ปะหรือว่าจริงๆเพราะบอร์ดมันอันเล็กเลยแปะไม่ได้วะ อ่ะกด Z วางปุ๊บกด F ที่บอร์ด ชัดเจนนะครับไดนาไมต์หลุดไปแล้ว <laughs> ช่างเหม็งไปยาวๆเลยเฮ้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 ยจะถึง 10,000 จะถึง 10,000 ข้างหน้ามีอะไรอ่ะทำไมเหมือนเป็นป้อมปราการเลยวะจากประสบการณ์ที่ไม่เคยมาถึงตรงนี้นะครับเอาเป็นว่า ตั้งหลักแป๊บตั้งหลัก <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะไม่ปลอดภัยเนาะมันมีป้ายเตือนด้วยเป็นไงถึง 10,000 ครั้งแรกของแท้ของแท้เลย อ่ะไปยาวๆไปยาวๆ เล่นมีทหารด้วยนี่ใช่ไหมเหล่าทหารถ้าสมมุติลงไปน่าจะโดนยิงตายปะตรงเนี้ยเอาเป็นว่าด้วยความที่เราไม่มีอาวุธส้นตีนอะไรเลยนะครับก็ผ่านไปทิ้งไปเลยแล้วกัน <laughs> อย่าล่วงนะถ้าล่วงอาจจะชิบหายได้เลยนะตรงเนี้ย โอ้ทางมันไกลอยู่เนี่ยถ้าสมมติขับรถมานี่ลำบากจัดเลยปะแบบถ้าขับรถมาเนี่ยต้องแวะยิงหรือว่าแบบขับผ่านไปเลย เท่าที่สังเกตมานะครับป้อมปืนที่เขาตั้งกันไอ้พวกทหารเนี่ยมันเกือบ500 เมตรเลยนะ ถือว่าไกลพอตัวเลย คลิปนี้จะกี่นาทีเนี่ยรู้สึกว่าตอนอ่านนี่พี่ก็ใช้เวลามา40กว่านาทีนะ แอะ โอเค ผ่านป้อมปืนมาแล้วนะครับเราก็เรียกค่ายทหารละกันค่ายทหาร อ่ะไปต่อเลยละกันเนาะ แต่ก็อยากแวะเติมอาหารก่อนสักนิดหนึ่งว่ะ แถวๆนี้มีเฮ้ยนี่ทางขวามีบ้าน มันต้องไม่มีคนอยู่แน่เลยเพราะว่าเราผ่านค่ายทหารมาแล้วอะเอาเป็นว่าแวะหาของกินก่อนสักนิดนึงละกัน แล้วพี่รู้สึกได้ว่ากลางคืนก็จะมาด้วยกลางคืนมานี่บรรลัยแน่นอน <laughs> ไหนวะ อาหารขอแค่อาหารก็พอ ของพลุงพลังไปหมดเลยวะ เคลียร์ของดิเคลียร์ของ <laughs> อ่ะได้แอปเปิลมา1ลูกนะครับกินแล้วก็ไปต่อเลยดีกว่า พี่ก็มาถึงครึ่งทางที่น้องท้าพี่แล้วเว้ยเป็นไงด้วยบอร์ดโง่ๆอันนี้จริงๆมันน่าจะเป็นไอเทมที่เรียกว่าโกงที่สุดเลยหรือเปล่านะไปบอร์ดลูกรักของพ่อเราจะเดินทางไปถึง 20,000 ตามที่น้องท้าเราเว้ย อย่าบอกนะเข้ากลางคืนแล้วหรือว่าพายุ โอ้โห มืดจัดเลย <laughs> โอเค พายุมาอีกแล้ว <laughs> พายุมาอีกแล้ว ยิงยาวยิงยาว อยู่นิ่งไม่ได้ อยู่นิ่งไม่ได้ ถ้านิ่งนี่ฟ้าผ่าเดี๋ยวนอนเดี้ยงเลย โอ้ผ่าดังจังอะโอกาสโดนผ่านี่มันน้อยไหมเนี่ย อ่ะ ไปต่อยาวๆเลยแล้วกัน โอ้หลุดพายุฝนมาได้แล้วนะครับ ระยะ 11,000 เฮ้ย ทางขวามีโบสถ์ว่ะ รอบนี้อยากแวะ อยากแวะ <laughs> อยากบวกกับแวมไพร์แต่ไม่มีปืนเลยทำไงดี เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวนะ มันโผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ มันไม่หลายตัวไปเหรอวะ โอ้โอ้โอ้ตัวเดียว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เก่งจริงก็ตามมาดิ เอาดิตบด้วยบอร์ดตบด้วยบอร์ด <laughs> ไม่ช่วยอะไรเลย ตบด้วยบอร์ดแม่งไง เฮ้ยปกติแวมไพร์มันต้องกลัวแสงแดดนี่มึงไม่กลัวแดดหน่อยเหรอ <laughs> เอายังไม่หยุดตามอีกยังไม่หยุดตามยัง จะปล่อยโบสถ์ไว้อย่างนั้นเหรอ เอ็งไม่ใช่เอ็งต้องเฝ้าโบสถ์เหรอวะ หนีแม่ง เอ้ย เฮ้ยมันหยุดเดินมันหยุดเดิน ถ้าสมมติเราลองกระโดดข้ามไปที่โบสถ์จะเกิดอะไรขึ้นวะ นี่มันหนทางหนทางหนทางทำบั๊ก มันต้องเป็นบั๊กแน่ๆเลย บินละบิน <laughs> ถ้าสมมติไม่วาร์ปกลับมานี่คือบั๊กเลย เอาว่ะนี่มันเป็นการทำบั๊กนี่เอง mutant ก็ไม่ขยับซะด้วย เอาว่า น้องๆใครเห็นตัวอย่างนี้ก็สามารถเอาไปทำบั๊กได้นะครับ หยิบของฟรี <laughs> นี่ไง ก็มีแอปเปิลใช่ไหม แล้วก็มีเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี่เป็นเขาเรียกเครื่องยนต์แวมไพร์เหรอ หรืออะไรวะ ใช่ไหม แต่จำได้ว่าใน EP ที่แล้วเนี่ยพี่ใส่เครื่องยนต์นี้รถมันเร็วไปสุดท้ายตก map เว้ย เราสามารถเอาเครื่องไปติดบอร์ดได้ไหม <laughs> หาอะไรพี่เลนเล่นอีกอะเอ้ย เอ้ย ดูดิ มันบั๊กจริงเว้ย พวก mutant เนี่ย มันไม่ตาม ไม่ตาม ไม่ตาม บอร์ดอยู่ไหนวะ บอร์ดจ้า บอร์ดหาย บอร์ดอยู่ไหน มา อ่ะ อยู่นี่ กูมองไม่เห็นได้ไงเนี่ย เราติดบอร์ดได้ไหม <laughs> ทำเพื่ออะไรวะ ฟู่ล่วง โอ้ เสียดาย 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 ทำไมเราไม่สามารถเอาเครื่องยนต์ engine เนี่ยไป เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ หรือว่าวิธีนี้จะเร็วกว่าการขึ้นบอร์ดปกติ เฮ้ย เฮ้ย มันก็เหมือนไม่เร็วนะ อ่ะ พี่ว่าพี่เสียเวลากับไอ้ตรงนี้มานานเกินไปละ ลาก่อนนะ เครื่องยนต์ที่รัก พี่จะต้องไปกับบอร์ดต่อแล้ว โอเค ไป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  โอ้ คลิปนี้ยาวจัดเลยอะยาวเกิน พี่อัดมานี่ชั่วโมงนึงแล้ว บอร์ดมันช้า มันช้าจัดๆเลยนะ โอ้ ระยะ 15,000 ฟ้ามืดเหลือเกิน มีไหมมี achievement ขึ้นไหมโอ้ ขึ้นจริงด้วย จัดว่าเด็ดถือว่าเป็นการยืนยันนะครับว่ามาถึง 15,000 อันนี้ได้เฉพาะครั้งแรกครั้งเดียวชัวร์ พี่มองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นเหมือนป้อมปราการที่โคตรใหญ่เลย โอ้ เสียดายถ้ามาตอนเช้าจะได้เห็นวิวที่สวยๆนะครับ <laughs> หรือว่าควรขับรถมาดูเองสักรอบหนึ่งวะ อ่ะ ช่างมันละกัน ไปต่อเลยละกันนะครับผม เอ๊ะทำไมมันสว่างขึ้นวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันไม่ใช่สว่างขึ้น ตอนนี้จอกูมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าจะเจอพายุตอนกลางคืนน่ะ แย่ละ โอ้ ไอเมื่อกี้เนี่ยถ้าโดนนี่คือตายใช่ไหมฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะทำไมมันผ่าใกล้ๆขนาดนี้ เฮ้ยแล้วตอนคืนอ่ะมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยพี่มองไม่เห็นทางเลยโอ้โหเมื่อกี้เห็นใช่ไหมเมื่อกี้คือทุกคนเห็นใช่ไหม <laughs> โอ้ตอนคืนฟ้าผ่านี่มันโหดขนาดนี้เลยวะเนี่ย พี่มองไม่เห็นทางถ้าพี่เดินไปทางนี้ มันยังขึ้นอยู่นะครับระยะยังขึ้นอยู่แต่ว่า โอ้ถอยแล้วทำไมมันลดลงวะเอ๊ พี่ว่าพี่ควรยืนอยู่เฉยๆหรือเปล่านะ เนี่ยมันลดลงอ่ะเอ้า อะไรวะ พี่ว่าพี่หลุดจากเส้นทางหลักแน่เลยตอนเนี้ยเอาติดอะไรวะเนี่ยติดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้แย่แล้วแย่แล้ว พี่ว่าเราเปลี่ยนแผนเป็นลุ้นดวงแล้วกันว่าฟ้าจะผ่าหรือไม่ผ่าแล้วก็รอสว่าง น่าจะเป็นแผนที่ work ที่สุดเนาะอ่ะเอาเป็นขยับทีละนิดทีละนิดแล้วกันกลัวอยู่ตรง map เหมือน EP ที่2น่ะจำได้ปะ EP 2ที่รถแม่งซิ่งจนตก map อ่ะอ้าว เสียงฟ้าผ่าหายไปแล้วแล้วคือ สว่าง อะไรวะเนี่ย อะไรวะเดี๋ยว แล้วพี่หลุดมาตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ชิบหายละชิบหายของแท้ นี่คือหลุดเส้นทางหลักมาพอตัวเลยเนี่ย อ่ะถึงเวลาเดินทางกันต่อนะครับแต่ท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเฮ้ยเริ่มสว่างแล้วสว่างและสบายใจนะครับ โอเค เรากลับมาตอนเช้าเหมือนเดิมนะฮะ ตอนเช้าก็ค่อยๆสบายใจหน่อย <laughs> อ่ะทีนี้ก็ยิงยาวถึง 20,000 เลยเราจะไปได้ไกลกว่า 20,000 ป่ะมันมีลุ้นไหมมีลุ้นไหมเอาเป็นว่าไปให้สุดก่อนละกันนะครับผมในระยะ 18,000 นะครับโอ้พี่ได้เจอบ้าน2ชั้นบ้านแบบนี้มันสบายนะเพราะว่าเราไม่ต้องลงไปสู้กับไอ้พวก mutant ยังไงล่ะขอแค่มีอาหารสักหน่อยแค่มีอาหารสักหน่อย โอเค วางบอร์ดแล้วก็ เปิดมามี อะ ไม่มีเชี่ยเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยเว้ยน้องโอ้แย่แล้วแต่จริงๆความหิวมันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับก็ปล่อยไปก็ได้นะ ไปต่อ go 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 เราจะถึง 20,000 แล้วเว้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสุดทางของเกมนี้มันคือเท่าไหร่วะอยากรู้มากเลยอะยิงยาวไปต่อนะครับโอ้ทางซ้ายมีร้านอาหารมีร้านอาหารใช่ไหม อ่ะแวะหน่อยละกันเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น วางบอร์ดตรงนี้เอ้ยไม่เห็นมีพวก mutant นี่สบายเลยนะ เราสามารถเข้าไปโดของกินได้อย่างฟรีๆมีของกินไหมมีของกินไหมไม่มี ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ เฮ้ย เห็นขนมปังแจ่มเลย ขอแค่ขนมปังก็พอนะครับ เราจะรีบไปถึง 20,000 กันต่อนะฮะ เรียกว่าทำเวลาจริงๆอัดมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว <laughs> คือแวะจอดเยอะ พี่ไม่รู้ว่าแมปจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ แต่ขอ 20,000 ตามที่น้องท้าพี่แล้วกัน เท่าที่พี่รู้นะ ทุก 5,000 จะมีอุปสรรคเว้ย เพราะฉะนั้น 20,000 ต้องมีแน่นอน ข้างหน้าคือเป้าหมายของเราในวันนี้ 20,000 ไป บินไป อย่าตก อย่าตก บินไป ตกไปนี่บรรลัยแน่นอน yes เค ได้ 20,000 แล้ว achievement ขึ้นแล้วด้วย เอ้า แจ่มเลย เอ้ย มันไปเกิน 20,000 ได้ ข้างล่างคืออะไรอ่ะ แก๊งมอไซค์เหรอ บินข้ามไปเลยแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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 ทำไมร่วงอ่ะ เมื่อกี้มันร่วงมาได้ไงวะ เดี๋ยวนะ <laughs> พี่โดนซอมบี้ลุมโทรมตาย อะไรวะเนี่ย ทำไมอยู่ๆพี่ก็ร่วงลงมาเองอะ cowboy mutant อะไรวะ โอ้โห ฟ้าผ่าด้วย <laughs> โคตรแย่ โคตรแย่มันบอกว่าถูกโจมตีโดย zombie guy นะครับ Do not hug the zombie คืออะไรอะ Do not hug the zombie คืออะไรวะ คือเราไม่ได้กอดนี่ อยู่ๆพี่ก็ร่วงลงมา งง งงไปหมดเลย โอ้ ไปได้ 20,095 เมตรนะฮะ โอ้ กดเกิดใช้ Robux เกิดด้วย เอาไงดี ช่างแม่งแล้วกัน ไหนๆก็มาถึง 20,000 ตามที่สัญญาแล้วนะครับ มันหรือว่ามันต้องทำอะไรปะพี่งงเว้ยเมื่อกี้อยู่ๆก็ร่วงลงมาเลย นี่มันการโดนซอมบี้ลุมโทรมมันรู้สึกอย่างนี้นี่เอง <laughs> ว้าวุ่นเลย เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม เจอกันครับ บ๊ายบาย